เรื่องราวชาวใต้
การเปลี่ยนผ่านจากช่วงมัธยมศึกษาสู่ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย นับเป็นช่วงเวลาแห่งความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ทั้งในด้านวิชาการ การใช้ชีวิต และการปรับตัวกับสังคมใหม่ โดยเฉพาะสำหรับนักศึกษาที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งอาจมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัติศาสนกิจ อาหาร การแต่งกาย หรือการใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนต่างวัฒนธรรม ชมรมมุสลิมสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นชมรมที่จัดตั้งขึ้น เพื่อดูแลนักศึกษาตลอดจนแก้ปัญหาต่างๆของสมาชิกชมรม ซึ่งแต่ก่อนนั้นความเป็นอยู่ของนักศึกษามุสลิมที่นี่มีความยากลำบากมาก โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน จำนวนนักศึกษามุสลิมในขณะนั้นมีจำนวนน้อย จึงได้รวมตัวกันก่อตั้งชมรมมุสลิมขึ้นมา เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้องในชมรมมุสลิม และเปิดโอกาสให้นักศึกษาต่างศาสนาได้มีโอกาสเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชมรม
ชมรมมุสลิมสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ได้ก่อตั้งมานานนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อที่จะดูแลนักศึกษาที่นับถือศาสนาอิสลามอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย นะครับให้สามารถ อยู่ได้ บนพื้นฐานที่ตัวเองเนี่ยไม่ผิดหลักการศาสนาแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยสามารถอยู่ได้กับเพื่อนต่างศาสนิกดังนั้นสำหรับคนที่จะมาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะสำหรับผู้ปกครองหรือสำหรับนักศึกษาเองเพราะว่าการมาเรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏนั้น ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยเปิดโอกาสให้ ทุกศาสนาไม่เว้นเฉพาะศาสนาอิสลามเท่านั้นที่จะปฏิบัติศาสนกิจของตัวเองหรืออยู่ได้บนวิถีชีวิตของตัวเองนะครับ
สิ่งที่น้องๆมุสลิมที่เข้ามาศึกษาในมหาวิทยาลัยต้องการ คือห้องละหมาดกลาง โรงอาหารฮาลาล กลุ่มกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมของนักศึกษามุสลิม รวมถึงการเสวนาแชร์ประสบการณ์จากรุ่นพี่ที่เคยผ่านช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งช่วยให้น้องๆรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในรั้วมหาวิทยาลัย
ก็ถ้าพูดถึงในส่วนของการปรับตัวในช่วงแรกๆนะครับ ก็อาจจะมีความยากลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งในเรื่องของอาหารการกินนะครับ แล้วก็สถานที่ประกอบศาสนกิจต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ากิจกรรมบางกิจกรรมนะครับของทางมหาวิทยาลัย เราไม่สามารถเข้าร่วมได้นะครับ อย่างเช่นกิจกรรม บายศรีกิจกรรมไหว้ครู แล้วก็การบูมคณะหรือการบูมสาขาต่างๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าการเราจะวางตัวยังไงนะครับ ให้กับเพื่อนต่างศาสนิกนะครับ ว่าเราเป็นมุสลิม เราไม่สามารถทำไอ้นี้ได้ทำไอ้นั้นได้นะครับ ก็เมื่อผมได้รับโอกาสนะครับเข้าร่วมกิจกรรมของชมรมมุสลิมสัมพันธ์นะครับที่รุ่นพี่จัดนะครับ ผมก็ได้รับคำแนะนำ มากมายนะครับ เช่นในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของการเรียน หรือแม้การวิธีปฏิบัติมุสลิมของเราจะปฏิบัติอย่างไรในรั้วมหาวิทยาลัยนะครับ
นอกจากนี้ชมรมมุสลิมสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ยังมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตสุราษฎร์ธานี คือการกวนอาซูรอ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อเป็นการรวมตัวกันของคนในชุมชน รวมถึงเป็นการสืบสานประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยมุสลิม และเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคนในชุมชน
ค่ะสำหรับกิจกรรมอาชูรอก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งค่ะที่สามารถเผยแพร่วัฒนธรรมความเป็นอิสลามได้เป็นอย่างดีค่ะก็คือในแต่ละทุกๆปีการศึกษาค่ะเรามีการจัดกิจกรรมกวนอาชูรอกันมาตลอดค่ะซึ่งการกวนอาชูรอของชมรมมุสลิมสัมพันธ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีก็จะมีการกวนทั้งหมด2กระทะด้วยกันค่ะกระทะหนึ่งจะเป็น สูตรของทางภาคใต้ตอนบนและก็อีกกระทะหนึ่งจะเป็นสูตรของทางภาคใต้ตอนล่างค่ะ
ชมรมแห่งนี้ไม่เพียงแค่สร้างความผูกพันระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ในการส่งเสริมความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนา ภายใต้แนวคิด แตกต่างอย่างเข้าใจ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท้ายที่สุดแล้ว การศึกษาที่แท้จริงมิได้เกิดขึ้นแค่ในห้องเรียน แต่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมที่หลากหลาย ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเปี่ยมไปด้วยความรักความเข้าใจ ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ กฤษมนวันเดชอรัน ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เรื่องราว